ก็ สวัสดีเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง วันนี้ก็มีการเดินทางอีกแล้ว การเดินทางไปต่างจังหวัดอีกแล้วนะ ช่วงหน้าหนาวนะฮะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ในจุด ระหว่างทาง หรือว่าการเดินทางนะ มีอะไรน่าสนใจนะ ที่จะทำให้เราแวะได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ระหว่างเดินทางเนี่ย ก็มีทางซอกแซกซอกแซกกันนะ แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ ก็ ลอง ดูนะครับ ถ้าใครผ่านไปตรงแถวนั้น ก็สามารถ แวะ สักการะได้เหมือนกันนะ ถือว่าเงียบสงบบ้าง จากการที่ผมนี่ ถ่ายให้เห็นนะฮะ หรือว่าเดินทางไปแล้วบังเอิญเห็นนะฮะ เลยเกิดเป็น คอนเทนต์นี้ได้นะ เพราะว่า ขับไปนะ เป็นจุด น่าสนใจมากเลย ตอนแรกก็ ไม่คิดจะแวะแล้วฮะ แต่ว่า เป็นจุดที่น่าสนใจนะ แบบเห็นปุ๊บก็ต้องทำเป็นคอนเทนต์เลยแหละ ก็เลยวกรถกลับมา แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะ ก็ลองไปรับชมดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะ แต่บรรยากาศตอนนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ มีแสงลำไรนะฮะ แต่ว่า เนื้อตัวก็จะดำไปนิดหน่อย ตั้งแต่ช่วง คอนเทนต์ที่แล้วๆมานะ จากการตากดงตากแดด ตากตรำหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ตากแดดนะฮะ เพราะว่า ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลานะ การดูแลและพัฒนา ตรงพื้นที่ด้านหน้านะฮะ แต่วันนี้บรรยากาศดีร่มรื่นมาก ก็เลย นั่นแหละฮะ เลย จะ เริ่มดูแล แล้วก็ ทำคอนเทนต์เพิ่มเติมนะฮะที่จะคิดมา ก็คอนเซปต์เดิมนั่นแหละ ก็ความคุ้มค่าด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ โอเค ไปรับชมเลยฮะ
นี่แล้ว
ตอนนี้ก็เข้าตัวปราจีนแล้วนะครับ
ค่อยๆเข้าตรง ปราจีนแล้วนะฮะ
ก็เริ่มเห็นภูเขา อะไรแล้วนะครับ บรรยากาศลำไรเริ่มหนาวๆแล้วครับ จะสังเกตได้ว่าระหว่างเดินทาง ตั้งแต่ผ่านน้ำตกมาของนครนายก จะมีรถ เหมือนสายทริประหว่างทางผ่านไปเยอะเลยครับ ทั้งเห็นเต็นท์ที่เตรียมมาหลังรถ แล้วก็ เหมือนการขนของเหมือน สายแคมปิ้งเที่ยวหน้าหนาว หลายๆคนเลยครับ จากมอเตอร์ไซค์หลายๆคัน ที่ออกทริปเป็นขบวนมา ก็เยอะครับ สำหรับสายแคมปิ้งผมว่าหน้าหนาว นครนายกหรือปราจีนไม่ควรพลาดครับ แล้วเราก็มาเจอช้างครับ ระหว่างการเดินทางจากปทุมมาปราจีน ควรระวังสัตว์ป่าด้วยนะครับ และเดินทาง ยังมีสติและปลอดภัย
โอเคครับ ไปเดินทางกันต่อเด้อ
นี่ครับ ผ่านมาเมื่อกี้เจอช้าง เลยมาหน่อย เจอคิงคองพอดี คองปะทะก็อดซิลล่า ไม่ใช่ นั่นมันช้าง สุดยอดจริงๆ
จริง
นี่นะครับ ระหว่างทางเราขับรถมานะ ก็เจอหมายดีพอดีนะฮะ ก็ ใช้เหยื่อปลอมเหวี่ยงลองดูสักหน่อยนะฮะ เจอหมายดีนะ โอเคมีน้ำไหลนะ หมายดีนะฮะ แต่เดี๋ยวก็รอดูก่อนว่า เป็นยังไงนะ สาวๆโทรมาตามอีกแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวลองดูลองเทสดูก่อนว่า จะได้หรือเปล่าหรือว่าจะขยับหมายไปที่อื่นนะ เดี๋ยวลองเทสดูก่อน แล้วเราก็มาเจอแล้วครับ ต้องค่อยๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกคอก บังเอิญมาเห็น พอดี ไม่รู้ว่าของปลาช่อนหรือปลาชะโด ลองสังเกตดูนะครับ ตัวเท่าแขนอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่จับ หรืออะไรนะครับ สงสารแม่ปลาบู เอ้ย ปลาช่อน เดินทางกันต่อเลยครับ โอ้บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศ ของ วันนี้นะฮะ มันเป็นอะไรครับ ทุ่งหญ้าหรือเปล่านะ แบบว่า แม้ว่าความเจ็บช้ำของหัวใจนะครับ แต่ธรรมชาติก็ช่วยบำบัดได้ เขาเห็นเราเป็นดอกไม้ริมทางจะเด็ดจะดมเมื่อไหร่ก็ได้ แหละครับ ปล่อยใจไปกับธรรมชาติครับ และอย่าให้ใครเอาหัวใจอันบริสุทธิ์ของเราไปย่ำยี นี่นะฮะ เราก็แวะมา และบังเอิญเห็นระหว่างเดินทางนะครับ เดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูใกล้ๆ
โอเคฮะเดี๋ยว
วนไปดูใกล้ๆ เพื่อ FC เลยนะครับเนี่ย
KFC เลย
ถ้าใครผ่านมา ผมว่าแวะขอพรก็ดีนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจให้ผมวกรถกลับมาเลยนะเนี่ย
ก็จะมาถึงหน้าทางเข้าแล้วนะฮะ
โอ้โห เข้าไปดูความสวยงามด้านในกันเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ เงียบสงบมากเลยครับ ลองไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน โห มีน้ำพุด้วยอ่ะ ขับเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่รู้นะ จอดไว้ตรงนี้ก็ดีมั้ง จอดตรงนี้ โอเค เราก็จอดตรงนี้นะ แล้วเราไปดูองค์พระใกล้ๆกันนะฮะ
น้ำพุเห็นไหม ลองไปดูใกล้ๆกันนะ
โอเคฮะ มาถึง บรรยากาศนะ พูดถึงนะฮะ ก็จอดรถไว้นี่นะ คือ การให้อาหารปลาด้วยนะ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นะฮะ ปู่ทวด โหสวยงามมาก น่าเชื่อเลย โห น้ำพุเบลเลอร์ นะฮะ น้ำพุเบลเลอร์เลย นี่นะฮะมาถึงหน้า ตรงนี้นะฮะ อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะ โอ้แต่ว่า สวยงามมากเลยฮะ ก็ระฆัง
ตีระฆังเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็บังเอิญมาเจอพอดีนะฮะเพราะว่า ผมก็ทำการผ่านไปมาตั้งหลายรอบนะเพิ่งแบบว่าวันนี้นะบังเอิญเจอพอดีก็เลย แวะ สักการะนะ กราบไหว้ขอพรหน่อยฮะ ผมผ่านมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ไม่เคยเห็นวันนี้บังเอิญมาเห็นพอดีนะ ฮะ ว่าสวยงามนะฮะ ก็แวะ สักการะพอดีเลยนะฮะ แต่อันนี้แดดมันจะ แรงไปหน่อยนะ แต่ว่าสวยงามจริงนะฮะ ก็จะ พาขึ้นไปดูด้านบนนะว่า ด้านบนเป็นยังไงนะ นี่เป็นมุมน้ำพุนะฮะ รอบนะ ว่าสวยงามนะ โอเคฮะ ไปพา FC ทุกคนนะครับไป กราบไหว้นมัสการกันดีกว่านะฮะ นะฮะ มากราบไหว้กัน โอเคอาจจะย้อนแสงไปหน่อย มีกระทา เฮงปังๆนะฮะเฮงปังๆสำหรับ FC ทุกคนก็เฮงๆปังๆเหมือนกันนะ ไป ไปฮะเราก็ไปเดินทางกันต่อนะ ก็ขอให้ FC คนทุกท่านเฮงๆปังๆ เหมือนกันนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับ เรื่องของบ่อ เกษมสุขนะฮะ แล้วก็การอัปเดต เพิ่มเติม แต่ช่วงนี้น้ำก็ลดลงมาหน่อยนะฮะ ก็จะเตรียม สูบน้ำเข้าแล้วนะ น้ำลดไปมากกว่าเดิมนะฮะ
ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะ สำหรับ สายแคมปิ้งสายเดินทางนะฮะ เผื่อผ่านไปอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นสายแคมปิ้งหรือการเดินทางนี่ ไปทางจุดนั้นหน้าหนาวนะครับ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ ที่จะแวะสักการะ บูชานะฮะ แต่ว่าสวยงามและเงียบสงบ ได้ความเป็นสิริมงคลด้วยนะ ใช่ไหม ผมว่าผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็แวะเข้าไปผมก็ชื่นใจนะ แล้วก็เดินทางต่ออีกยาวเลย ก็ ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคอนเทนต์หน้าจะมีอะไรมาอีกนะ ที่จะเซอร์ไพรส์นะ แล้วว่าดึงดูดสายตา FC ได้หรือเปล่า โอ้ย ใจเย็นลูก มีโอ้โหมาเข้าเฟรมแล้วเนี่ยเอ็กต้ามาเข้าเฟรมด้วยเนี่ย โอเคนะฮะ แล้วตอนนี้ความคุ้มค่าก็เริ่มหมดไปแล้ว เริ่มหมดแล้ว เพราะว่าเงิน ล่อยหลอแล้ว ความคุ้มค่าเริ่มไม่มีแล้ว ต้องหาตังค์กันก่อนนะฮะสำหรับการเที่ยว หรือว่า คอนเทนต์อื่นๆนะฮะ ก็ยังรับอยู่นะ ถ้ามีเกิดมีจริงๆนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ว่าผู้ใหญ่ใจดี ว่า ทรงซอสกอยหรือว่า ทางด้านอื่นๆนะฮะพวกสินค้า ว่าสนับสนุน การโปรโมทหรือว่าการท่องเที่ยว สนับสนุนทางด้านอื่นก็รับเหมือนกันนะฮะติดต่อมาได้เลยเนาะ โอเคฮะไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยฮะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ ติชมได้นะ โอเคบาย